สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ
จอยค่ะ
เฟรมค่ะ
มดค่ะ
อ้อมค่ะ
แล้วก็อู๋นะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ พวกเรามาพบกับพวกเราในช่องตะเกียงเคียงตะวันนะคะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาพาเพื่อนๆนะคะ ไปเล่นเกมการเสริมสร้างความจำแล้วก็การสังเกตนะคะ จะยากจะง่ายสำหรับเพื่อนๆมากแค่ไหนนะคะ เราลองไปเล่นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนำพริก กระเทียม พริกไทย ใส่ลงไปในครกตำให้ละเอียด ขั้นตอนที่สอง ใส่น้ำมัน ตามด้วยพริก คลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อมีกลิ่นหอมนำกุ้งเข้าไปผัดกับพริกให้เข้ากัน ปรุงรสตามที่ต้องการ ขั้นตอนสุดท้ายนำใบกะเพราผัดให้เข้ากัน แล้วนำมาจัดจาน คำถาม เพื่อนๆได้สังเกตกันไหมว่าแม่ครัวได้หยิบพริกที่กระเด็นมาตำต่อหรือไม่
เป็นไงกันบ้างคะในคลิปเพื่อนๆตอบกันได้หรือเปล่า สังเกตได้ไหมคะว่าพริกที่กระเด็นอยู่แม่ครัวได้หยิบมาหรือไม่
ไม่รู้เลยค่ะรู้แค่ว่ามันหิวค่ะ
ไม่คิดว่าไม่หยิบค่ะ
หิวมากค่ะตอนนี้
เพื่อนๆตอบอะไรกันบ้างคะ
น่ากินมากค่ะ
มองไม่เห็นอะไรเลย
มองไม่ทันเลยไม่ทันได้สังเกต ตอบว่าไม่
เฟรมตอบอะไรคะ
ไม่ค่ะ
ไม่
อ้อมเหรอคะ
ตอบว่าหยิบค่ะ
มดค่ะ
เหมือนเห็นแวบๆค่ะ
ขอเดาว่าไม่ค่ะ
แล้วอู๋ล่ะคะ
คิดว่าไม่ค่ะ
ไปดูเฉลยกันดีกว่า
เฉลย แม่ครัวหยิบพริกใส่ครกตำต่อ
เฉลยนะคะ ก็คือแม่ครัวหยิบพริกลงไปตำต่อนั่นเองค่ะ ไปดูคลิปต่อไปกันดีกว่า
เพื่อนๆทันกันหรือเปล่าคะ
ดูไม่ทันเลยค่ะ
จริงเหรอ
ผลไม้เยอะมากค่ะ
ไม่คิดว่าคำถามจะมาแนวนี้เลย
ไหนๆทุกคน ทุกคนลองเดาหน่อยเร็ว ทุกคนลองเดาหน่อยเร็ว
นี่เดาว่าเป็นส้มค่ะ
อ๋อส้ม มดอ่ะมด
ตอบส้มเหมือนกันค่ะ
ส้มเหมือนกันค่ะ
ตอบส้มด้วย
เอา สับปะรดดีกว่าค่ะ
เอาสับปะรด เรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่านะคะ
อะไรอุ้ย
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
เกือบแล้วขาดอีกแค่เดียวเอง
ทุกคนต้องพยายามมากกว่านี้นะคะ เราไปข้อต่อไปกันเลย
ขาดไปนิดเดียว
สี่ค่ะ ขอตอบสี่ค่ะ
นับได้สี่เหมือนกัน
คน คนต่อไปค่ะ อ้อมค่ะ
ตอบ
ทำไมออมนับได้สามอ่ะ
<laughs>
ตอบสามค่ะ
คำตอบคือหลากหลายมากนะคะงั้นไปดูเฉลยกันเลยดีกว่า
เยี่ยมเลย
อู้ถูก
โอ้
เก่งเก่งมากเลย
เก่งมากเลย
มองลง
ไปอยู่ไหน
ต่อไป ต่อไปเลย
เพื่อนๆตอบได้สักภาพกันไหมคะ
ได้อยู่แค่สองภาพ
เรา
สองถึงสามภาพเองค่ะ
ได้ ภาพ
เราเหมือนอ้อมเลยได้ของภาพ
ได้ ได้ได้ภาพไหนมั้ง
ใช่
แต่ถ้าผู้หญิง
ปฏิทินเพราะว่าดู
ได้ภาพ
สามสิบวัน
อ้อมได้ภาพรถไฟ
ให้ผู้หญิง
ได้ภาพ ผู้หญิง แล้วก็ได้ภาพเดือน
ได้ ได้ปฏิทิน
ปฏิทินใช่
แล้วก็อีก เรือใช่เรือ
ใช่เดือน
ใช่ใช่อีกหนึ่งเรือเรือ
เรือ
ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นเราไปดูเฉลยกันเลยดีกว่าค่ะ ตอบถูกกันไหม <laughs> โอเคงั้นเราไปคลิปต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
เว้นเดย์หรือเปล่า วันพุธ
ใช่ค่ะเวนเดย์เหมือนกัน
ตอบ Saturday ค่ะ
วัน
คิดว่าเป็น Saturday
เดย์เหมือนกัน
วันพุธไม่มี
ใช่มันไม่มีวันสีเขียว
งั้นไปดูเฉลยกันเลยดีกว่าค่ะคำตอบหลากหลายมากตอนนี้
เย่วันพุธ
ถูกด้วย
เออผิดอีกแล้ว
สาม
ตอบ
สาม
ฟอง
ได้
ค่ะ สามฟองค่ะ
สองฟองค่ะ
คนอื่นล่ะ
สองสองเหมือนกัน
ตอบสามฟอง
เฟรมตอบอะไรคะ
ตอบสามฟองค่ะ
งั้นไปดูเฉลยกันเลยค่ะ สามฟองไปดูคลิปต่อไปเลยค่ะ
เย้
เพื่อนๆนับได้กี่ตัวกันคะ
สิบสองตัวค่ะ
ดูไม่ทันเลย
สิบเอ็ดตัวค่ะ
มดตอบกี่ตัวคะ
นับได้เจ็ดตัวเองค่ะ
อูล่ะคะ
อูมองอะไรไม่เห็นเลย
งั้นไปดูเฉลยกันเลยค่ะ มีสัตว์ทั้งหมดสิบสองตัวนะคะ จอยถูกค่ะ เชิญคลิปต่อไปเลยค่ะ
เพื่อนๆตอบคำถามก็ได้ไหมคะว่าใช้มือคนไปทางด้านซ้ายหรือว่าด้านขวานะคะ ให้สมมติว่าเราเป็นคนคนเองค่ะ
ขวาค่ะ
ด้านขวาหรือเปล่าคะ
ขวาแน่ๆ
ตอบซ้าย
เพลงสมมติว่าไงคะ
เลย
ซ้ายค่ะ
ขวา
ซ้ายค่ะ
ไปดูเฉลยกันเลย
ซ้ายอ่ะ
เป็นด้านซ้ายนะคะ
จอยเราสองคนผิดอ่ะ
ว้า
ค่ะสำหรับเกมเสริมสร้างความจำแล้วก็ความคิดของพวกเรานะคะ ก็ได้จบลงไปแล้ว เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์คะแนนใต้คลิปได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบายค่ะ